น้ำหอยน้ำ
บ้า
ใส่
ไม่รู้ละ
เมื่อไรอ่านบ่
ไปอยากไม่เห็นหน่อย ไปที่ไหน
ไปดีแล้ว
ตอนไปไปเลย
ผู้ใดนี่
ทำปาก
ฮะ ผู้ใดนี่ อ่าผู้ใดนี่
ทำปาน
น้องกำปั้นบ่ ผมไม่น้องเขาเมาบ่นี่ เอ้าไผว่าน้องเขาเมาจังเด็กชายยังลูก ใส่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 นาฬิกาเบิ่งเอาไฟเอาไฟมาเบิ่งนาฬิกาใส่นาฬิกา
โมเมนโมเมนมาขมา
ใส่ไฟ หมูไผซื้อให้นี่ เดี๋ยวนี่
แม่หมวย
เออ ใจเย็น อะไร โอ้ ไปนี่ไปนี่กัน ครับเรียกสักไง ชอบตัด เอาอีกไรไปสั่งมาเรียก นี่ยังเราแยกกิมเลย เอา เอาหน่อยหน่อยเนาะ เอายังก็ยังก็จมแม่พ่อยอด ฮะ
ไม่จม
โอ้ยเบิ่งอย่างนั้น เออสัตว์อยู่นี่เออ ใช่
เอาอย่างนี้พอ
เอียงก็
อย่างนี้พอ
เอาอย่างนี้ปลาซี่ปลาไหลปลาไหน ปลาได้
ปอนี้ปอหนึ่งปอสอง
ปลาหนึ่ง
ปอสองก็ยังกว่า
ใส่ใส่สองใส่
สองนี่นี่
มาดีเอาเยี่ยมห่างครับบักหลายเจ็ดปีนี่ได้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 สองเออ เอาเยี่ยมห่างครับบักหลายเจ็ดปี ฮะ มีรถใครสร้างขี่มาเงินเมื่อเงินเนาะ
แม่ก็อยากไป
มีรถใครวะบ่ได้ขี่เมื่อน
เพื่อน
เออว่ากันเป็นสิขี่ยากอยู่แล้วกันนี้แม่ว่าสำบาย นี่ตัวนี้โอ้ใส่ยากหลายกู กูกันแล้วนี่ไอ้มุกบ่สิเบิด โอ้บ่ไปจะเกลือไว้มีแต่แนว อันเดียวไปใส่ก่อนกันยังไง ใส่บ่ลงไว้เมียก็เป็นอยู่ เออ ทนนอนทางเส้นนี้เนาะอืมรถแตกคือรถตาย แม่นอยู่ บิ๊กว่ะฮะ เอาบิ๊กว่ะเออ ผู้ชายก็อีจิบในทางจิบร่วนพี่นี่
เออจิ้มกล้วยกวาดบ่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 แม่น อีจิ้มมัน
โอ้ยจิบพูดหมดตะกี้หมด
บ่แม่นบ่แม่น ตะกี้ซื้อเฟียดมันจะว่าจิ้มกล้วยจิ้มมันจะตาย
โอ้ ได้ลูกแล้ว โอ้ลงไปเปิด เออโอ้ลงเพจว่า